มาแล้วครับพี่น้องมาแล้ว มาอีกแล้วมาอีกแล้วครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เริ่มทยอยเข้ามาแล้วนะครับ บ่ได้ให้หวยนะครับ แต่ว่าใกล้เลขสิออกกันละ เบิ่งเอาครับ บ่เจ้าฟุก เลขงามอยู่ครับแต่ละขั้นครับ มาจากนครราชสีมาทั้งคู่เลยนะครับ มาจากโคราชทั้งคู่เลย ไม่ปลานะครับ ปลาในเขาคนละครับ ผู้ใดอยากได้ยามาตัดเอาเด้อครับ ตีมาเนี่ยอยู่ครับ นี่ครับ โอ้ มีแต่คันงามๆพี่น้องเลย เบิ่งเอาเด้อครับ อีกแล้วพี่น้องเอ้ย ตกมาอีกแล้วครับ อ่ามาตอนเช้าเลยนะครับ บ่แม่นตอนเช้านะครับช่วงสายๆครับ เพิ่งกินข้าวแล้วนะครับกินกันแล้วพักกันเข้ามาในห้องกันกำลังจิประคบน้ำแข็งให้คนป่วยนะครับ มันกะมาเลยนะครับอ่า มองไปข้างนอกข้าวผักนะครับพูดนะกลางโอมยางอยู่นะครับ ตัวนี้กำลังประคบน้ำแข็งนะครับ กำลังจิประคบน้ำแข็งกัน อ่า นี่ครับ โอ้ฝนตกที่หน้าต่างเลยวัน โอ้ อ่าครับ นิดอิงติ่งครับ เขามาให้ตื่นเต้นครับ แล้วเขาก็จากไปนะครับ เออมาหน่อยเดียวก็เอาครับ อืมมาหน่อยก็เอายังวะ ซ้ำนี่ละ หลังจากที่เหตุการณ์สงบลงนะครับ อ่าเมื่อกี้ก็ฝนเทลงมานะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ อ่าแดดก็เริ่มจ้าแล้วครับตอนนี้ แดดก็เริ่มจ้าแล้วครับในเบื้อง คุณพ้น เป็นกับพักผ่อนนะครับ ผู้ปงผู้ป่วยนะครับที่คนมารักษานะครับ นอนเล่นแล้วครับบัดนี้ นอนเล่นนะครับผู้ลังคนกะเขาหาหมอออกมาแล้วนะครับ เขาไปหาหมอออกมาแล้วนะครับวันนี้ผู้ป่วยนอกกะ แวะเวียนเข้ามานะครับ แวะเวียนเข้ามาเหมือนเดิมนะครับ แวะเวียนเข้ามาเหมือนเดิมนะครับผมก็อยู่กับเพจคือเก่านะครับ ผมก็อยู่กับเพจเก่าครับผมวันนี้ก็เปิดเพจตามปกตินะครับ วันนี้ก็เปิดเพจตามปกติเหมือนเดิมนะครับผม เพจร้านนวดเพื่อสุขภาพลำปลายมาศนะครับ อ่าเพิ่นก็สิเปิด ทุกวันครับเพื่อให้พี่น้องได้ทักเข้ามานะครับ ผู้ใดที่เป็นโรคกระดูกทับเส้นนะครับได้ทักเข้ามานะครับอ่า ได้ทักเข้ามาหา ครับทักเข้ามานะครับ ทักเข้ามานะครับ ว่าอาการเป็นแบบใดนะครับ อ่าแบบนั้นแบบนี้รักษาได้บ่นะครับ อ่า อาการเป็นแบบใดนะครับ ทักเข้ามาครับผม มีทีมงานแอดมินนะครับ ให้คำตอบนะครับ หรือว่าโทรเข้ามานะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม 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 หก เจ็ด หก หนึ่ง นะครับ อ่าที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม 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 หก เจ็ด หก หนึ่ง ครับผม นี่ ตอนนี้ก็พักผ่อนกันนะครับ รีแลกซ์นะครับ พักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับผม ได้เวลาพักผ่อนครับ ได้เวลาพักผ่อนนะครับ แดดก็เริ่มออกแล้วนะครับ พี่น้องเลย แดดก็เริ่มออกนะครับ อ่า นี่ครับ ผมก็อยู่ในเพจคือเก่าแล้วครับ นั่งอยู่กับเพจนี่ครับหน้าเพจก็สิเป็นแนวนี้เด้อพี่น้องเด้อ อ่าหน้าเพจก็สิเป็นแนวนี้ครับ นี่ครับ ถ้าเห็นนี่ทักเข้ามาได้เลยครับ ผู้ที่เป็นโรคกระดูกทับเส้นนะครับผมอ่า ผู้ใดที่เป็นโรคกระดูกทับเส้นนะครับ สามารถทักกันเข้ามาได้เลยนะครับผม อ่า ผมก็จะนั่งเฮ็ดคลิปอยู่แบบนี้นะครับ อ่าเพจซ่าๆบางคนที่นั่งเฮ็ดคลิปเล่นนะครับ อ่าผมก็มารักษาตัวอยู่นี่คือกันนะครับ อ่าผมก็มารักษาตัวอยู่นี่คือกัน อ่า มารักษาตัวอยู่นี่คือกันครับ บอกได้เลยว่าหมองนี้ก็บ่ธรรมดานะครับ ไม่ธรรมดานะครับผม หานบอกได้เลยครับว่า